ให้จอเซฟวันนี้อากาศดีมากเลยพร้อมที่จะไปถ่ายตังชาวบ้านกันหรือยังเราพร้อมจะมีกันมานานแล้วจอนาธานเป้าหมายวันนี้ต้องทำยอดให้ถึง5 0บาทถ้าไม่ถึงนี่ถือว่าเราเป็นโจรกระจอกโจนเฮ้ยไม่ได้ดิจเซฟพวกเราไม่ใช่โจนพวกเราเป็นแค่อันธพาลเอออันธพาลนั่นแหละอันธพาลเฮ้ยเป้าหมายได้มาแล้วใครวะเนะี่ย ไปนาบังมาจากซอยข้างๆมั้งนายจ๋าสนใจมุ้งไหมจ๊ะมุ้งอ่ะมุ้งอะไรเอาวก็มุ้งไงมุ้งที่คลุมเวลานอน่ะป้องกันยุงกัดมุ้งป้องกันยุงกัดอ๋อก็ไอ้นั่นไงที่เป็นสีขาวๆฟ้าๆน่ะที่เราเอามาคลุมเวลานอนเอ๊เฮ้ยสมัยนี้ยังมีคนใช้มุ้งกันอยู่เหรอใช้ยากันยุงก็พอแล้วมั้งน่่ะสิสมัยนี้ไม่มีใครใช้มุ้งกันละมั้งอาบัง มีสิจ้าเขาก็ยังใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นแหละยากันยุงมันก็ไล่ย,ยุงได้เฉพาะตรงที่ควันไปโดนแต่ว่ามูงเนี่ยป้องกันได้รอบตัวเลยนี่อาบางหรืออาสุพันธ์ทำไมเหนื่อแท้สนใจไม่จ้าถูกๆเองสมัยนี้หาซื้อยากกันแล้วนะยากจริงอ่ะมูงเนี่ยนะเอานายจ้าสมัยนี้หาซื้อม้งกันได้ง่ายๆที่ไหนลองไปซื้อให้อาบางดูหน่อยสิ โอ้ยแค่ซื้อมุ้งมันยากตรงไหนเนี่ยอาบังพิสูจน์สิจ๊ะถ้าเกิดว่าหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวมาซื้อกับอาบังได้เลยเจอลาธานอย่างนี้ต้องพิสูจน์ให้มันดูหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวโจเซฟจะทำไปเพื่ออะไรเนี่ยถ้าเกิดพิสูจน์ได้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับเราเออนั่นดิอาบังยามาเรียนถึงพวกข้าจะไปหาซื้อมุ้งมาได้แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะมีสิจ้านายจ๋าถ้าเกิดว่าหาซื้อมาได้นะอาบังจะยอมซื้อต่อเลยเฮ้ยยอมซื้อต่อเลยหรอเฮ้ยเจอลาธาน ไปซื้อมาให้อาบังดูหน่อยดิว่าพวกเราหาซื้อได้ยังไงพวกเราก็ไม่ขาดทุนหรอกเอามาขายต่อมาเลยจัดไปโจเซฟเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอาบังเอ้ยรู้จักการทพาท้องถิ่นน้อยไปจ๋าก็อยากรู้จักให้มากขึ้นนั่นแหละจ้าเฮ้ยนายจ๋าทำไมนานจังอาบังมีธุระต้องไปที่อื่นนะ เฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวรอแป๊บนึงโอ้ยนานเกินฉันนิธุระเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งเองอย่าพึ่งไปไหนอาบังถ้าเกิดว่าเองไปพวกข้าก็ฟาวเลยเดี๋ยววะมงเสียตังค์ฟรีเข้าใจแต่มานานเกินเอางี้ละกันถ้าอยากจะให้ฉันรอนะฉันคิดเป็นนาทีนาทีละห้าบาทเฮ้ยบ้าแล้วนาทีละห้าบาทถ้างั้นห้านาทีก็ปาไปละยี่สิบห้าบาทดิเออถ้างั้นฉันไม่รอแล้วฉันไปเลยแล้วกัน จะเอาอยัางไงจะให้ฉันรอหรือว่าให้ฉันไปให้ hey, เอาอยัางไงดีวะถ้าเกิดว่ามันไปนี่ก็เหมือนเราเสียตังค์ซื้อหมูฟรีแต่ถ้าเกิดให้มารอนี่เราก็จะโดนหักตังค์ไปเรื่อยๆรู้สึกอย่างกับว่าเสียเหลี่ยมในบางเลยวะ่ะเอาไงจ้านายจ๋าตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบบาทให้สิบบาทแล้วเหรอใช่สิบบาทแล้วจ้ะระหว่างรอนี่ฉันก็หักตังค์ไปเรื่อยๆนะโอ้แย่แล้วเอาไงดีวะเฮ้ย hey, งั้นไปเลยไม่ต้องรอแล้วได้เลยจ้ะเข้าใจแล้วงั้นแปลว่าตอนนี้นายจ๋าติดตังฉันอยู่สิบบาทนะงั้นเดี๋ยวฉันไปละเฮ้ย hey รบทแทนถ้าเกิดว่าไปตอนนี้กลายเป็นว่าเสียตังค์ซื้อมูงฟรีไปอีกจะไปแล้วนะเดี๋ยวตอนเยน็เยนๆแวะมาเก็บตังค์จ้ะให้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีวะมุ้งน่าจะเผื่อละร้อยห้าสิบบาทถ้าเกิดว่ามันไปตอนนี้กลายเป็นว่าเราเสียตังค์ซื้อมูง,150นนองร้อยห้าสิบบาทแถมยังต้องโดนปรับอีกสิบบาทค่าเสียเวลามีแต่เสียกับเสียฉันจะสปาร์ทรถแล้วนะให้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนใจละรอต่ออีกหน่อยเถอะหากตังก็ได้อย่างน้อยก็ขายมุ้งต่อให้มันได้ละว,วะ อาอารอต่อก็ได้แม่หลายใจจังเลยนะจ๊านายจ๋าเฮ้ยเบื่อจริงๆต้องเป็นคนสําคัญที่มีแต่คนอยากให้รอเออฝากไว้ก่อนเถอะมึงเมื่อไรโจนาธานจะมาวะสามนาทีแล้วจ้าสิบห้าบาทโ้ยรู้แล้วไม่ต้องย้ำมาแล้วลูกจ๋าชุดกกวกัที่หนูอยากได้มันยังจะมาเล่นอีกโจนาธานมันคิดตันอยู่ไหนม้งว้ามาเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ยแถวนี้ไม่มีม้งขายวัโจเซฟต้องไปหาซื้ออีกสี่ซอยถัดไป ที่กูให้รอนี่คือเสียตังจ่าเลยสินะยี่สิบาทแล้วจ้านายจ๋าเอาไงจะไปซื้อมาไหมในอีกสี่ซอยถัดไปนาะยฉันจะได้ซื้อต่อทําไมไอะโจเซฟมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ข้าไม่อยู่มันคิดปังข้าเราวนะนาทีละห้าบาทตอนนี้ไปยี่สิบแล้วถ้าเกิดว่าเราไปซื้อในอีกสี่ซอยถัดไปจะใช้เวลาเท่าไหรนะ่เนี่ยกว่าจะกลับมาถึงไม่ใช่ว่าโดนหักตังไปเป็นร้อยเลยนะยี่สิบห้าบาทแล้วจ้านายจ๋าว่าไงเฮ้ hey! จะเอาตังจริงๆเราว่าบหาบาทเฮ้ยเอางี้ละกันฉันก็เห็นใจนายจ๋านะจะไม่เก็บตังใช่ไหมไม่ใช่จ้ะฉันจะให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ฉันไปซื้อหมุงคิดค่าน้ำมันแค่30บาทพอใ้ยแล้วเดี๋ยวมันจะคุ้มไหมนะฮะโจเซฟซื้อหมุงร้อยห้าสิบตอนนี้ติดมันยี่บาทแถมต้องจ้างมอเตอร์ไซค์มันไปอีก30บาทตอนนี้30บาทแล้วจ้ะไอยา30บาทแล้วหรอวะโอ้โหสมแล้วที่เป็นอับเก็บเงิน เฮ้ยจอเซฟเราไม่ต้องจ่ายมันก็ได้นี่ทำไมจะต้องจ่ายเงินให้มันด้วยล่ะเราบิดมาเลยดีกว่าเราหนีเออจริงด้ว,ว่ะไม่จ่ายฉัยงจะทำอะไรได้ว่าไงจ่ายยีเมื่อไรกันจะจ่ายตอนนี้หรือว่าให้ฉันมาเก็บตอนเย็นเฮ้พวกเราไม่จ่ายมีอะไรเปล่าอ,อ๋อจะยังไม่จ่ายตอนนี้ฮะ hey, ไม่ใช่ไม่จ่ายตลอดไปเลยอ๋อเข้าใจแล้วจ้ะเฮ้ยจอเซฟมันเข้าใจด้วยงั้นฉันจะคิดดอกไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะจนกว่าจะจ่าย คิดดอกไปเรื่อยๆจาก30บาทเนี่ยนะฉันคิดวันละสิจากเงินที่ค้างแล้วกันให hey, ้10%รของส0บาทมันเป็นเท่าไหร่วะฮะโจนธาธัน35บาทแล้วจะตอนนี้ระหว่างที่คุยเนี่ยเอาสามสิบห้าบาทแล้วทําไมราคามันยังอัพไปเรื่อยละ่ะเอาก็ตามข้อตกลงไงพวกนายจ่าบังคับให้ฉันอยู่ที่นี่แลกกับเสียเวลานาทีละห้าบาทโจเซฟเองตกลงกับมันไว้ยังงั้นเหรอเออใช่ตกลงกับมันไว้ยังงั้นเพราะนึกว่าจะซื้อมงมาได้ไง โอ้ยตอนนี้3 5บาทแล้วรีบไล่มันไปเถอะได้จ้าเดี๋ยวตอนเย็นจะมาเอาเงินนะสาสิบห้าบาทแต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอเนี่ยฉันจะบวกดอกไปเรื่อยๆโอ้เดกนี่อาบังซะแล้วแต่ถ้าคิดจะหนีฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกฉันก็จะบวกดอกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบ1ล้าน 1>, 1ล้านโอ้ยใครจะไปบ้าใจแลวถ้ายอดสูงขนาดนั้นคิดว่าจะเก็บเงินกับพวกเราได้หรอพวกเราก็จะหนีไปตลอดน,นั่นแหละอาบางังตามพวกเราไม่เจอหรอกฉันไม่ไปเก็บเองหรอกถ้าเกิดว่านี่ถึง1ล้านแล้วนะ ฉันก็จะขายหนี้ให้คนอื่นแล้วเขาก็จะไปเก็บแทนก็คือคนอื่นจะกลายเป็นเจ้าหนี้แทนนั่นแหละเพราะงั้นเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ4ี่สิบาทให้สี่สิบบาทแล้วเหรอโอ้ยเอ็นจะไปไหนก็รีบไปเลยถ้างั้นก่อนที่เงินจะเพิ่มกว่านี้จอร์ดวันนี้ไม่มีงานเหรอมีอยู่วันนี้ต้องไปว่าความให้ลูกค้าแต่ว่าขี้เกียจเนี่ยเลยหนีมา เอ๊เดี๋ยวนะหนีมาแล้วลูกความมึงจะเป็นยังไงต่อไปติดคุกแน่แน่อ้าวเฮ้ยแล้วมึงยังจะหนีมาอีกเหรอเอาไอยงก็กูขี้เกียจเนี่ยมึงเข้าใจไหมนี่เอออ่ะเข้าใจก็เข้าใจถ้ากูต้องขึ้นศาลกูจะไม่เอามึงเป็นทนายเด็ดขาดไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูจะไปเป็นทนายฝั่งตรงข้ามให้กูจะทําทุกวิถีทางให้มึงโดนประหารชีวิต เอองานไม่เป็นไรกูเอามึงไปทนายความเนี่ยแหละดีแล้วขอบใจเพื่อนถ้ากูเป็นทนายให้มึงกูจะทําให้มึงได้รับโทษหนักกว่าเดิมรักกันจริงสมแล้วที่เป็นเพื่อนมาตั้งแต่สมัยปอสี่นายจ่านายจ่าสนใจมุงไหมจ๊ะใครวเสียงเหนือมาเชียวมุงจ่ามุงมุงกันยุงมุงเงินผ่อนสนใจไหมจ๊ะมุงอย่างดีจากอินตราเดียมีคุณภาพสูงเอาไปใช้ได้เลยผ่อนแค่วันละสิบบาทเดือนหนึ่งอวันละสิบบาทเองว่วโยมมึงสนใจไหมเฮ้สนใจกูสนสวยไหม มุ้งไม่ใช่เออนี่นเยเออนนแหละมุ้งสวยไหมสวยอยู่ลวจ้ะของดีขายได้เพียบเลยวันนี้เหลือแค่สองอันพอดีเลยสําหรับสองท่านผ่อนวันละสิบบาทคุ้มคุ้มอโยมบ้านึนางืองต้องการมุ้งนอนอยู่อีกเหรอไม่ได้ใช้เองจะซื้อไปให้กโกรนไอกโกรนไม่ชอบนอนดินทะเลโอ้ยดีมากเลยจ้ะซื้อให้เพื่อนเอากี่ผืนดีจ้ะใจจริงอยากได้สักห้าผืนแต่ว่าอาบังมีแค่สองผืนเองไม่ใช่เหรอ โอ้ยอย่าได้ห้าผืนเลยเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้อาบางก็มาขายเพิ่มห้าผืนนี่มันจะไปอุดป่าไอ้กโกรอได้ไงณตอนนี้ก็รับไปสองผืนก่อนนะจ๊ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาให้อีกสามผืน โอ้ยบ้าแล้วก็อยากได้วันนี้หผืนถ้าบางมีไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าไปหาซื้อเองเดี๋ยวนะจ๋าใจเย็นๆจะไปซื้อเองเลยผ่อนกับบางดีกว่าไม่ต้องเหนื่อยนะเอางี้เดี๋ยวอาบางจะไปเอามาเพิ่มให้วันนี้เลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็เอาไปก่อนเลย2อผืนเฮ้ไม่เอาไอ้บางกูไม่รับฝากกูอยากได้ทีละห้าผืนครั้งเดียวเลยถ้าเกิดมึงเอามาไว้กับกูสองผืนแล้ววันนี้ไม่เอามาเพิ่มให้อีกล่ะอาบังไม่กูหกรอกไว้ใจได้ไดแม่ใครจะไม่อยากให้พ่อนเออดีแล้วไปเอามาซะห้าผืนผืนละเท่าไร ถ้าผ่อนก็ผืนละสิบ,บาทหนึ่งเดือนไม่ได้มึงต้องลดราคากูซื้อเยอะอีกอย่างกูต้องมานั่งรอมึงเนี่ยเอออย่าต่อราคาเลยเอาบางต้นทุนสูงเฮ้ยเออว่ะอับางต้นทุนสูงนี่น่าสงสารใช่แล้วจ้าเพราะงนานจะต่อราคาเลยนะไม่เป็นไรบางอย่าลำบากเดี๋ยวกูไปหาซื้อเองก็ได้เฮ้ยเอองั้นเดี๋ยวบางลดให้นั้นแหละขอบใจมากลดลงมาครึ่งหนึ่งลเลยนะบ้าแล้วนายจ่าลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วบางจะได้กําไรไหมเนี่ยโอ้ยงั้นไม่เป็นไรบางไม่ขายและขาดทุนอา้าวมันจะไม่ขายวรอโยม ไม่ได้ดิบังก็ตกลงกันแล้วว่าจะขายกูก็จะซื้อห้าผืนมึงก็จะขายลดราคาให้กูถ้าเกิดไม่ขายนะกูจะบอกคนอื่นเลยว่ามึงอะขี้โกหกจะขายแล้วก็หนีเอาไม่ได้หนีแต่ว่ารดราคามากเกินเออเอาไงดีว่าโยงสองสาหันนั่นวะเออเอางี้ละกันกูเอาสองผืนที่มีอยู่ก็ได้วะ เอาในราคาเท่าไรจ้ะอ้าวนี่มันให้มึงเป็นคนกาหนดราคาแล้วเหรอไม่รู้มันว่ะอ่ะเดี๋ยวกูกําหนดราคาก่อนว่าจะเอาเท่าไรดีลดราคาครึ่งหนึ่งนี่ถือว่าโหดไปใช่ไหมใช่แล้วจะนายจ๋ามันโหด,ดเกินไปรับบ่ไดเออ้เออเอองั้นจากผ่อนวันละสิบาทกูขอผ่อนวันละเจ็ดบาทได้ปะโอโหก็พอได้อยู่นะแต่ทีนี้กูต้องการห้าผืนมึงมีให้กูแค่สองผืนเพราะงั้นต้องลดราคามาอีกค่าผิดหวังค่าผิดหวังมันคืออะไรวะโยม ก็ตอนแรกกูต้องการ5ผืนไงแต่ว่ามันบังคับให้กูซื้อแค่2ผืนไม่ได้บังคับแต่ว่ามันมีแค่2ผืนตกลงจะขายไม่ขายกูลูกค้าชั้นดีนะเว้ยจ่ายทุกวันไม่มีเบี้ยว <S <S ถ้างั้นตกลงว่าจะผ่อนวันละเท่าไหร่จะนจายจ่วาวันละ6บาทขาดตัวขอบใจนะวันละ6บาทเดือนนึงนี่ได้เท่าไหร่วันเนี้ยอ่ะก็ยังดีว่าได้กำไรมานิดนึงแต่ว่าไม่น่าจะคุ้มค่าน้ำมันนะ เฮ้ยบางแต่ว่ากูมีโปรโมชั่นพิเศษโปรโมชันพิเศษว่าจานายจ๋าเดี๋ยนะตกลงใครเป็นคนขายกันแหนกูงงละกูเป็นลูกค้าจ๊อแต่ว่ากูมีโปรโมชั่นให้กับคนขายก็โ h ลูกค้ามีโปรโมชันให้กับคนขายมึงนี่โคตรเพีย้ยน <c oughs> ครูดาเรืองติดคอให้ i, ไปกินกันตอนไหนวะบางมึงตั้งใจฟังให้ดีๆนะโปรโมชันนี้มีแค่ครั้งเดียวถ้าเกิดว่าปฏิเสธเนี่ยคือจะไม่ได้อีกเลยแล้วก็ห้ามคิดนานด้วยเพราะว่ากูอาจจะเปลี่ยนใจได้ทุกเมื่อ ทำไมมันน like ่ากลัวจังวะนายจ๋าถ้าเกิดว่ามึงสามารถหามาได้ครบหผืนภายในชั่วโมงนี oh. ้นะกูจะผ่อนมึงแบบเต็มๆไม่ลดราคาเลยผ่อนเต็มๆแบบห้าผืนให้ยองจริงอ่ะจริงกูพูดจริงมันจะสักกี่บาทเชียวเอางี้ดีกว่ากูให้ราคาเป็นสองเท่าเลยว้าวนายจ๋าช่างใจป๊อดจริงนะข่าเรียกว่าใจสปอร์ตไม่ใช่ใจป๊องั้นรอแป๊บนึงนายจ๋าเดี๋ยวมา โยกมึงจะผ่อนห้าเผื่อในราคาสองเท่าจริงอ่ะจริงถ้ามันเอามาให้กูได้ภายในชั่วโมงนี้นะเออปวดตูดว่าแต่มันจะให้กูรอที่ไหนวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันมันให้มึงรอที่ไหนวะมึงจะไปไหนเนี่ยไปรอมันที่โรงเรียนดีกว่ากูมีสอนต่อเฮ้ยแล้วไอ้บังมันจะเจอมึงไม่เนี่ยโยมไม่รู้ดิทําไงดีวะกูมีสอนเด็กซะด้วยกูจะไปรอที่โรงเรียนเนี่ยแหละมึงคอยบอกมันแล้วกันไม่เอากูจะไปด้วยกูเหงาไปงั้นไปกระเถิดเดี๋ยวกูฝากบอกคนแถวนี้ก็ได้ว่ากูอยู่โรงเรียนอ้าวลุกลุกลุกไป กูว่าถ้าวันนี้มันคงหามึงไม่เจออีกแล้วละ่ะแล้วถ้าเกิดเจอมันวันหลังจะว่าไงกูก็จะคอยให้กำลังใจมันแล้วก็บอกว่ามึงทำได้ดีแล้ว